อดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3ดิฉันเกิดมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรงปวดท้องอย่างรุนแรงดิฉันก็ไม่รู้ว่าคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะตัวเองเป็นอะไรคือดิฉันจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะพอดิฉันเข,เข้าไปในห้องน้ำก็เกิดอาการทายแล้วก็ออกเป็นเป็นเลือดแดงแบบ สดๆค่ะพอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจทำได้ทําการตรวจวินิจฉัยดิฉันแล้วบอกดิฉันว่าดิฉันเป็นมะเร็งลําไส้ระยะที่สามคุณหมอบอกว่าตอนนี้ลําไส้ดิฉันไม่ไม่ดีแล้วนะคือจะต้องตัดลําไส้ดิฉันแล้วแล้ววันนั้นก็มีคนแนะนาเซนิตินให้ดิฉันทานดิฉันก็ได้ซื้อเซนิตินกลับไป,ไป,ไ,ปไปทานวันแรกที่ดิฉันได้ทาน เชอร์นีตินไปนะคะมีสีม่วงสีฟ้า,าสีเขียวสีน้ำตาลวิตวิการ์ดหาหาสีค่ะดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลงจนครบ20วันที่คุณหมอบอกว,ว่าจะทำได้ทำการตัดลำไส้ด่นันดิฉันกลับกลับไปตรวจใหม่คุณหมอท่านก็แปลกใจตกใจค่ะถามฉันว่าเธอเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซอร์นตินหรือเรากินเซอร์นตินผิดคุณหมอท่านถึงถึงตกใจก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรงคุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะคุณหมอเขาบอกว่าเออเออบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะไปทําอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นตินมาคุณหมอบอกเออนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ คือเซอร์เนติน,นะคือสุดยอดเลยเธอกินไปเถอะตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดคือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว<ไ>แผลในดำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะคือดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้วคือมีความรู้สึกว่ามีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าเซอร์นนตินจะทำให้ดิฉันมีความสุขได้ขนาดนี้จากที่ว่าดิฉันว่าดิฉันจะตาย แต่กับดิฉันไม่ตายเพราะดิฉันรอดตายเพราะเซอร์นิตินค่ะดิฉันเลยอยากจะฝากกับคนที่ประสบปัญหาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้อย่างดิฉันนะคะให้วางให้วางใจกับผลิตภัณฑ์ของเซอร์นิตินค่ะ